เวลาพูดถึงพินัยกรรมเราก็มักจะนึกถึงเอกสารที่ระบุเจตนาครั้งสุดท้ายเอาไว้แบบตรงไปตรงมาใช่ไหมครับ แต่เชื่อไหมครับว่าบางครั้งเนี่ยพินัยกรรมก็กลายเป็นเหมือนปริศนาที่ซับซ้อนแล้วก็นำไปสู่ผลลัพธ์ที่โอ้โหพลิกล็อกแบบที่ไม่มีใครคาดฝันเลยแหละครับ เรื่องราวที่เราจะมาดูกันในวันนี้ก็เป็นหนึ่งในกรณีศึกษาที่ว่านี่แหละครับ ดังนั้นคำถามสำคัญเลยก็คือ พินัยกรรมที่เราตั้งใจเขียนขึ้นมาเนี่ยมันจะถูกบังคับใช้ตามที่เราต้องการทุกตัวอักษรเสมอไปจริงเหรอ เรื่องราวนี้มีคำตอบที่ชัดเจนมากๆเลยครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลย เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นจากพินัยกรรมของคุณพลู ซึ่งถ้าดูเผินๆนะครับ ก็เป็นเอกสารธรรมดาธรรมดาเลย ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน แต่ใครจะไปรู้ล่ะครับว่าไอ้ความเรียบง่ายนี่แหละ ที่มันซ่อนปมปัญหาใหญ่เอาไว้ ก่อนอื่นเลยเพื่อให้เห็นภาพรวมทั้งหมด เรามาทำความรู้จักตัวละครในเรื่องนี้กันก่อนนะครับ ศูนย์กลางของเรื่องเลยก็คือคุณพลู ผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว แล้วก็มีครอบครัวของคุณพลู ซึ่งก็จะมีคุณต้นที่เป็นพ่อ คุณใหม่ที่เป็นแม่ แล้วก็มีพี่น้องอีกสองคน คือคุณหมากกับคุณสน อ๋อ แล้วก็มีคุณคิมด้วย ภรรยาของคุณหมากนั่นเอง ส่วนทรัพย์มรดกที่คุณพลูทิ้งไว้ ก็จะมีที่ดินหนึ่งแปลง เงินในธนาคารอีก หก ล้านบาท แล้วก็เงินสดอีก ห้าแสน บาทครับ ทีนี้มาดูความต้องการของคุณพลูกันบ้าง ว่าในพินัยกรรมเขาเขียนไว้อย่างไร ข้อแรกเลยนะ เขาบอกว่าให้เงิน หนึ่ง ล้านบาทกับพี่ชายคือคุณหมาก และก็ให้อีก หนึ่ง ล้านบาทกับคุณคิม ซึ่งเป็นพี่สะใภ้ข้อ สอง ให้ที่ดินผืนหนึ่งโฉนดเลขที่ หนึ่ง สอง สาม กับคุณสนน้องชาย และข้อสุดท้ายทรัพย์สินทั้งหมดที่เหลือจากนี้ให้ตกเป็นของคุณแม่ คือคุณใหม่ ฟังดูก็ตรงไปตรงมาดีใช่ไหมครับ แต่บอกเลยว่าจุดเปลี่ยนของเรื่องมันกำลังจะมาถึงแล้ว และแล้วจุดพลิกผันแรกก็มาถึงครับ มันเป็นแค่รายละเอียดเล็ก ๆ ที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปตอนทำพินัยกรรม แต่กลับเปลี่ยนทุกอย่างไปโดยสิ้นเชิง เพราะอะไรน่ะหรอครับ ก็เพราะว่ากฎหมายเนี่ยเขามีข้อกำหนดที่สำคัญมากอยู่ข้อหนึ่งก็คือ พยานในพินัยกรรมไม่สามารถเป็นผู้รับมรดกได้ และไอ้ข้อผิดพลาดร้ายแรงที่ว่าเนี่ยมันคืออะไร ก็คือพยานที่มาเซ็นชื่อในพินัยกรรมของคุณภูเนี่ย ดันเป็นคุณคิมพี่สะใภ้กับคุณต้น พ่อของคุณภูเอง เห็นปัญหาหรือยังครับ การที่คุณคิมซึ่งมีชื่อเป็นผู้รับมรดกด้วย ดันมาเป็นพยานซะเอง นี่แหละครับจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายทั้งหมด ทีนี้ถ้าเราไปดูตัวบทกฎหมายที่เกี่ยวข้อง มันจะอยู่ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งหกห้าสาม ครับ ซึ่งใจความสำคัญของมัน สรุปง่ายๆเลยก็คือ ไม่ใช่แค่ตัวพยานเองนะ ที่จะรับมรดกไม่ได้ แต่กฎหมายยังขยายผลไปถึงคู่สมรสของพยานด้วย คือรับมรดกไม่ได้เหมือนกัน ผลที่ตามมามันเลยชัดเจนมากเลยครับ ถึงแม้ว่าคุณภูจะตั้งใจยกเงินให้คุณคิม หนึ่ง ล้าน ให้คุณหมากอีก หนึ่ง ล้านก็ตาม แต่ในทางกฎหมายพังเลยครับ เพราะคุณคิมเป็นพยานปุ๊บ ตัวคุณคิมเองก็รับไม่ได้ คุณหมากที่เป็นสามีก็รับไม่ได้ด้วยทำให้ข้อกำหนดในพินัยกรรมส่วนนี้กลายเป็นโมฆะไปเลย สรุปก็คือเงิน สอง ล้านบาทก้อนนั้นไม่ได้ตกเป็นของทั้งคู่ตามที่คุณพลูตั้งใจไว้ครับ คิดว่าเรื่องจบแล้วเหรอครับ ยังครับ ยังไม่จบแค่นี้ มันยังมีเหตุการณ์น่าเศร้าที่เป็นเหมือนจุดพลิกผันครั้งที่สองตามมาอีก ซึ่งครั้งนี้เนี่ยมันส่งผลกระทบเต็มๆกับผู้รับมรดกคนสำคัญอีกคนหนึ่งเลย เหตุการณ์ที่ว่าก็คือเกิดอุบัติเหตุขึ้นครับ แล้วก็เป็นเรื่องน่าเศร้าที่คุณพลูกับคุณใหม่ที่เป็นแม่ของเขา เสียชีวิตในอุบัติเหตุครั้งนั้น พร้อมกันพอดีคำว่าเสียชีวิตพร้อมกันเนี่ยแหละครับ ที่เป็น keyword สำคัญมากในทางกฎหมายมรดกเลย เรื่องนี้มันไปเกี่ยวกับกฎหมายอีกมาตราหนึ่งครับ คือมาตรา หนึ่งหกศูนย์สี่ เราเรียกหลักการนี้ง่าย ๆ ว่าหลักการรอดชีวิต คอนเซ็ปต์มันง่ายมากเลยก็คือ คนที่จะรับมรดกได้เนี่ยจะต้องยังมีชีวิตอยู่ในวินาทีที่เจ้าของมรดกสิ้นใจ ดังนั้นผลที่ตามมาก็คืออะไรครับ ก็เพราะว่าคุณใหม่ไม่ได้มีชีวิตรอดนานกว่าคุณพลู คือไม่ได้อยู่ต่อแม้แต่วินาทีเดียวทำให้คุณใหม่รับมรดกส่วนที่เหลือไม่ได้ครับ พินัยกรรมข้อสุดท้ายที่บอกว่าจะยกทรัพย์สินที่เหลือให้แม่ ก็เลยกลายเป็นโมฆะไปอีกข้อหนึ่ง ตอนนี้กลายเป็นว่าทรัพย์สินก้อนใหญ่ในกองมรดก ไม่มีใครเป็นผู้รับตามพินัยกรรมไปซะแล้ว เอาละสิ ทีนี้พอพินัยกรรมมันใช้ไม่ได้ไปตั้งสองส่วน แล้วไอ้ทรัพย์สินที่เหลืออยู่เนี่ย มันจะไปตกอยู่ที่ใครล่ะ ตรงนี้แหละครับ ที่เราจะต้องมาดูกันว่า แล้วใครล่ะ คือทายาทโดยธรรมที่มีสิทธิ์ตามกฎหมายที่จะเข้ามารับมรดกส่วนนี้ไป มาดูกันที่ตัวเลขกันก่อนนะครับ ทรัพย์สินที่ตอนนี้เคว้งคว้าง ไม่มีคนรับตามพินัยกรรมเนี่ยรวมๆแล้วคือสองล้านห้าแสนบาทครับ มันมาจากไหน ก็มาจากเงิน สอง ล้านบาทที่ตั้งใจจะให้คุณคิมกับคุณหมาก บวกกับเงินสดอีก ห้าแสนบาทที่แต่เดิมเป็นส่วนของคุณแม่นั่นเองครับ งั้นเรามาไล่ดูกันทีละคนเลยว่าใครจะเป็นทายาทโดยธรรมได้บ้าง เริ่มที่คุณคิมพี่สะใภ้อันเนี้ยตัดออกไปได้เลย ไม่ใช่ทายาทโดยธรรม คุณใหม่ผู้เป็นแม่ก็ตัดออกเพราะเสียชีวิตไปแล้ว ทีนี้มาถึงจุดที่พีคที่สุด คุณต้นผู้เป็นพ่อครับ ถึงแม้จะเป็นพ่อที่รับรองบุตรนะ แต่ในทางกฎหมายมรดกเนี่ยท่านถือเป็นบิดานอกกฎหมาย ไม่ใช่บิดาที่ชอบด้วยกฎหมาย ดังนั้นท่านไม่มีสิทธิ์รับมรดกจากลูกนะครับ สุดท้ายแล้วก็เลยเหลือแค่สองคนเท่านั้น คือคุณหมากกับคุณสน พี่น้องแท้ๆซึ่งเป็นทายาทโดยธรรมตามกฎหมายครับ เอาละครับ แล้วเราก็มาถึงบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมด เรามาดูกันว่าสุดท้ายแล้วมรดกของคุณภูทั้งหมดเนี่ยมันถูกแบ่งไปให้ใครบ้าง แล้วมันจะต่างจากที่เขาตั้งใจไว้แต่แรกขนาดไหน และนี่คือผลลัพธ์สุดท้ายครับ บอกเลยว่าน่าทึ่งมาก มาดูที่คุณสนก่อน นอกจากจะได้ที่ดินตามพินัยกรรมไปแล้วนะ ยังได้เงินสดไปอีกหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นบาทในฐานะทายาทโดยธรรม กลายเป็นคนที่ได้มรดกไปเยอะที่สุดเลย แต่ที่พีคกว่านั้นคือคุณหมากครับจำได้ไหมครับว่าเขาถูกตัดสิทธิ์จากพินัยกรรมไปแล้ว แต่สุดท้ายกฎหมายกลับให้เงินเขาหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นบาทเท่ากับน้องชายเลย ในฐานะทายาทโดยธรรม ส่วนคนอื่นๆ ไม่ได้อะไรเลยครับ เห็นได้ชัดเลยใช่ไหมครับว่าผลลัพธ์สุดท้ายเนี่ยมันพลิกจากเจตนาของคุณพลูไปคนละเรื่องเลย เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเป็นเครื่องเตือนใจที่ดีมากเลยนะครับว่าพินัยกรรมเนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังก็จริง แต่ก็ต่อเมื่อเราทำมันถูกต้องตามกฎเกณฑ์ทุกอย่างเพราะเห็นไหมครับแค่รายละเอียดทางเทคนิคเล็กๆน้อยๆก็สามารถทำให้เจตนาทั้งหมดของเราพังทลายลงได้เลย มันก็เลยทิ้งคำถามสำคัญเอาไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่าไอ้เจตนาที่เราเขียนลงไปในกระดาษ มันจะได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายเสมอไปจริงหรือ